สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าเอาอานาบาวทั้งผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วแล้วก็คนที่ชอบรักในการทำการเกษตรสุผู้สุคนครับพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกับช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาดำเนินรายการโดยหนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนหน้าดำประจำอยู่ทงไฮทงหน้าตามประสาของคนเฒ่าบ่ทันแล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับก่อนที่เขามาชมคลิป พี่น้องบ่ต้องถอดรองเท้านะครับพี่น้อง เขามาแล้วก็ซอยกันกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับคนทำคลิป แล้วก็สิมีสาระดีๆมาฝากตอนพี่ตอนน้องกันต่อไปเด้อครับ พี่น้อง ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปชมคลิปนำกันครับ
ขั้นตอนการทำไข่เค็ม ต้องใช้ไข่เป็ดแล้วนำมาล้าง ทำความสะอาดและเช็ดให้แห้ง
ช่วงนี้กำลัง เตรียมวัตถุดิบไว้เฮ็ดไข่เค็มครับพี่น้องไข่เค็ม ไข่เค็ม นำทีมโดย คุณครูเพ็ญศรีครับ
ต้องตำทีๆจะไม่ใช่ลูกสะใภ้ที่ดี
ตำแห้งๆ ตำแห้งๆเลย
ที่คนนี้เขาตั้งอย่างมันตัวอย่าง แม่สีเรือนพูดผิดต้องเป็นจะเป็นแม่สีเรือน
อันนี้ไม่เคยทำเหมือนหนูเลย
นะ
จริงๆแค่นี้ก็หนักแล้วนะเนี่ย
ใช่ไหมพกหินเนาะเล่าลงตัว
หินมันหนัก
เออ
ละเอียดแล้ว
ใส่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่อยๆตามไปเลยค่ะตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆ
มี
ตามเกลือกับใบเตย
อันนี้ก้อนนี่ยังครับนี่ก้อนนี่ยัง
ดินสอพองค่ะ
อ๋อดินสอพองเอามาใส่เพื่อ
เราจะพอกไข่
อ๋อพอกไข่
ให้มันจับ อันนี้ไข่เค็มสมุนไพรมีดินสอพองแล้วก็
อืม
มีเกลือแล้วก็ใบเตย
เกลือแล้วก็ใบเตยเพื่อที่จะพอกไข่
ครับ
เอาหัวไปเผา
เอาไปผัวไปเผา เอาพัวไปเผาพัวไปเผา
เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารสะดำก็แล้วแต่เขาเอานี่มีสตังเขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
แต่ละแรงแต่ละแรง
หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเก่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเขาพามันแทงหลายสิให้เฮ็ดจังใด พ่อแม่เพิ่นพา
พอกไข่เค็มสมุนไพรจ้ะ
ด้วยใบเตย
สมัยโชว์บังสมัยโชว์บัง ค่ะ อ๋ออันนี้คือสำเร็จแล้ว
ค่ะ
น้ำสติ
ไปตามหิ้วไปเวลามีงานหิ้วไปขายได้เลยไม่ต้องกลัว
ทำไข่เค็มสมุนไพรไว้ทานเองค่ะ
ขายได้
ไข่เค็มสมุนไพรเพื่อสุขภาพ
จ้า
มึงอยากได้หยังก็เก็บเอาโลด ย้ายพวกข่อยเขาสวนเจ้ามาแล้ว
มันใช้เวลาไม่ได้ไปปั่น
พอ
ใครเด้อ
พ่อ
พ่ออยู่พ่ออยู่
น่าจะเหลือไม่เยอะนะ
พอ
เอาบางๆเอา
ต้องพยายามพอ
หลังๆก็บางนิดนึง
บางไปเรื่อยบอก
บางไปเรื่อยเนาะ
นักร้องอ่อนนักร้องโตว่าล่มแล้วเด้อ
เอากินหัวใส่ไข่กันเด้อมันจะได้เข้มไข่กัน เอากินหัวไม่ใส่ไข่มันจะได้เข้มไข่กันเลย
ใส่เกลือ
มันก็เหลือไม่เยอะคืออะไร
ไม่เหลือหรอก
พอกแล้วทิ้งไว้กี่วันคะทานได้
7 วันก็เป็นไข่ดาวได้
โอ้7 วันเราสามารถไปทอดเป็นไข่ดาวได้ ขั้นตอนสุดท้ายเด้อค่ะ คือการแพ็คไข่ใส่ถุงค่ะ แพ็คไข่เค็ม โดยการใส่ใบเตยก่อนนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ
ลูกหลาน
มันเห็น มันเห็นพี่ติ้วพี่ติ้วมันเห็นไข่
ใครจะกินก่อนไปหลุดก่อนจะใส่
เอาไว้ใน